พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทีมดอกเตอร์กิติศักด์เนติบัดิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้จะมาแชร์ต่อนะครับเกี่ยวเรื่องของสิทธิและหน้าที่นะครับตามกฎหมายของผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมนะครับ ก็นะครับมี2ข้อหลักๆกันะครับดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1บุญบุญธรรมนะครับย่อมมีฐานะเป็นอย่างเดียวกับบุทชอบด้วยกฎหมายของผู้รับบุญบุญธรรมนั้นนะครับแต่เขาไม่นะครับสูญเสียสิทธิ์และหน้าที่ในครอบครัวที่ได้กําเนิดมานะครับในกรณีเช่นนี้นะครับให้บิดามดานะครับโดยกําเนิดเนี่ยหมดอำนาจปกครองนับตั้งแต่เวลานะครับ ที่เด็กเป็นบุตรบุญธรรมแล้วนะฮะข้อต่อมานะครับการรับบุตรบุญธรรมไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ร,รับมรดกเช่นเดียวกับฐานะทายาทโดยธรรมตามกฎหมายนะครับครับก็เป็นหลักสรุปสอข้อนะครับง่ายๆนะครับเกี่ยวกับสิทธิ์และหน้าที่นะฮะตามกฎหมายของผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับทางสภายในความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้นะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทีมดรกิติศักดิ์เนติบดิไทยทนายวิธีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ